คนปีฉลูเป็นคนดื้อยึดถือความคิดของตัวเองเป็นคนช่างคิดตรงไปตรงมาไม่ชอบเฟกและซื่อสัตย์ในความรู้สึกของตัวเองที่สุดมีนิสัยชัดเจนรักสงบรักคุณธรรมรู้ผิดชอบชั่วดีไม่ชอบสู้รบปรบมือกับใครถ้าไม่จำเป็นมักจะหลีกเลี่ยงการแข่งแย่งชิงดีใครจะเอาก็เอาไปฉันไม่เอาด้วยจบนะแต่ถ้าให้ทำอะไรทำหมดทำสุดเป็นคนจริงคนหนึ่งเลยแหละครับคนปีวัวเป็นคนที่รับฟังคนอื่นนะแต่ถ้าสิ่งไหนไม่ถูกต้องก็มักจะแย้งขึ้นทันทีเพราะมีความคิดเป็นของตัวเองเป็นคนที่มีน้ำใจนักกีฬาใครที่เก่งจริงๆคนปีวัวมักจะยอมรับนับถือและถ้าคนปีวัวยอมรับใครแล้วก็จะคอยปกป้องเขาเลยแหละถ้าได้ปักใจกับใครแล้วจะมีความเชื่อความยึดมั่นกับคนคนนั้นมากๆเลยล่ะคนปีฉลูส่วนใหญ่รักใครรักจริงเกลียดใครเกลียดจริงเกลียดแล้วเกลียดเลยและจะตีตัวออกห่างทันทีเรื่องของสไตล์ของคนปีฉลูนะครับมักจะมีสไตล์เป็นของตัวเองไม่ชอบตามใครไม่ว่าจะเสื้อผ้าหน้าผมอยู่ที่ฉันชอบชอบยังไงจะแต่งแบบนั้นเลยครับแต่ก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนึกถึงครอบครัวนึกถึงหน้าที่ความถูกต้องความเหมาะสมเป็นหลักและเพื่อความถูกต้อง